ก่อนเข้าชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้เห็นคลิปก่อนใน อี พี หน้าๆต่อไปนะครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางร้านบูมจักรเพชรนะครับ เดินทางมานอกสถานที่นะครับ เป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่เชื่อกันว่าหลาย ๆ ท่านคงไม่ได้เคยไปแน่นอนนะครับ วันนี้เราพาไปดูครับมาพร้อมกับ The Diver นะครับ อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่ไหนนะครับ จะไปหานักธุรกิจหนุ่มนะครับ เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในวงการพระเครื่องนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะอยากรู้จักเขานะครับ เป็นคนที่เข้าเรียกได้ว่าเข้าถึงตัวได้ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสนำพระเครื่องนะครับหนึ่งองค์เป็นพระเครื่องของหลวงปู่ทิมไปส่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและมีอะไรที่เป็นเกี่ยวกับวงการทั้งรถทั้งมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยขอเปรยๆไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตามไปดูพร้อม ๆ กันเลยนะครับ นะครับนี่ก็เป็นช่วงเวลาระหว่างก่อนรอนะครับ พบท่านประธานนะครับ วันนี้เราจะมาดูพระของท่านประธานกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าท่านประธานเป็นใคร นะครับ วันนี้เป็นท่านประธาน ซึ่งเป็นการพบเจอกันกับผมเป็นครั้งแรกนะครับ ผมมีได้รับเกียรติมานะครับในวันนี้ สวัสดีพี่ต๊อดบางนมโค เอ้ยไม่ใช่พี่ต๊อดปิตินะครับ อยากรู้ว่าพี่ต๊อดตอนแรกเนี่ยเข้าวงการพระ หมายถึงว่าเริ่มสะสมพระมานานยังครับพี่
โหถ้าสามารถสะสมพระผมน่าจะยี่สิบปีอะ
ยี่สิบปีตั้งแต่
ยี่สิบปียี่สิบปีตั้งแต่ตอนสมัยเรียนจบ
ก็จริง ๆแล้ว มี Facebook กันนะครับ
อืม
เนื่องด้วยว่าพี่ต๊อดเนี่ยสนใจพระผมหลายองค์ แต่ผมว่าไม่รู้ว่าให้พี่เตยพี่ให้พี่ตองเป็นคนไปถามแล้ววันนี้มีโอกาสจังหวะก็คือพี่ต๊อดทักมาพอดี
ใช่ใช่ อืม
เราได้พระมาดูจากคลิปเนี่ยแหละรู้เลย แล้วก็เลยได้ซื้อขายกันในวันนั้น
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็เลยอยากจะมาถามประวัติว่า อ๋อ จริง ๆ แล้ว
จริงๆเล่นเล่นโอ้โหถ้าสมัยก่อนยิ่งกว่าตอนนี้สมัยก่อนตอนเรียนจบมานี่
ยี่สิบ
เป็นคนชอบศึกษามานานแล้วพอสมควรแล้วก็พอเริ่มบูชาตั้งแต่สมัยบูชากับเฮียอ้านานมากยี่สิบกว่าปี
อือฮึ อืม ตอนนั้นเป็นพระประเภทไหนพี่
ก่อนก่อนจะบูชานี่ไปยืมพระเฮียอ้ามาใช้ก็หลายองค์อยู่เหมือนกัน เอาให้ชอบก่อน เมื่อก่อนมีสมเด็จจิตรลดาเนี่ยครบทุกปีสะสมจิตรลดากับหลวงปู่ทวดเป็นหลัก
อือฮึ
พอศึกษาเข้าไปลึกๆทุกคนอยากได้สมเด็จอยู่แล้วแหละ
อ่า ถูกต้อง
ก็เลยเอา พระทุกองค์ที่มีเลยเนี่ยเปลี่ยน
สมเด็จ
กับพระสมเด็จ
เออเปลี่ยนเป็นพระสมเด็จองค์แรกพิมพ์แรกที่พี่แขวนคือ
ของพระพระสมเด็จครับ เกศบัวตูมครับ
ครับ เกศบัวตูมวัดระฆัง
วัดระฆังข้างหน้าเนี่ยมีเหมือนพระธาตุอยู่ตรงองค์หน้าเนี่ย
เออเหมือนเป็นเหรียญมี
หน้าองค์เนี้ยใครเห็นก็น่าจะรู้แต่ตอนนี้อยู่ไหนแล้วไม่รู้บูชาได้สักพักมีความรู้สึกว่าใส่แล้วไม่ค่อยสบายใจเป็นห่วงพระหายมากกว่า
อ่าถูกต้อง
ก็เลยปล่อยไป
อือฮึ
มีเช่าบ้างปล่อยบ้างแต่เป็นคนห้อยห้อยพระอยู่เรื่อยๆ
อืมผมเห็นบางทีพี่ก็เปลี่ยนมาเป็น
แล้วเป็นคนที่เปลี่ยน เปลี่ยนพระบ่อยมากเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นไอ้ไข่ก็มีบางที
เปลี่ยนพระวันเว้นวันนะคือแล้วแต่เราคือที่หัวเตียงเนี่ยมีพระที่อยู่ในสร้อยเนี่ยประมาณสักสิบกว่าคือแล้วแต่เราอยากจะใส่องค์ไหนก็องค์นั้นเลย
แต่หลังๆนี่ไปหนักวัดสแก
จริงๆวัดสแกเนี่ยต้องบอกว่าพอเลิกบูชามาก็ยังศึกษาก็อ่านดูใน Facebook แล้วก็อ่านตามหนังสือมาส่วนใหญ่นะแต่ว่าจน
อืมอืมอืม
สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องความความเชื่อนะ
อ่าอันนี้คุยกันเรื่องความเชื่อ
นอนนอนนอนอยู่ดีๆก็ฝันเห็นหลวงปู่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นหลวงปู่ดูด้วยซ้ำ
ยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำ
นะครับ จนจนบอกว่าพระข้าก็มีนะ
อือฮึ
ที่เป็นพิมพ์ของหลวงปู่ทวดห้อยหลวงปู่ทวดมาโดยตลอด
ครับ
นะครับแล้วก็มีหลวงปู่ทวดเนี่ยถึงเลิกเล่นพระไปก็ยังจะมีหลวงปู่ทวดอยู่
อ่ะยังไงปู่ทวดก็ต้อง
ยังยังมีอยู่ก็มี
ติดตัวติดคอมีแน่นอนี
ม เก้าเจ็ดมีกรรมการแล้วก็มีเม็ดแตงเนื้อทองคำสามองค์นี้อยู่มาสักยี่สิบปีละก็หลวงปู่ดูทำ
พระเยอะ
พระของหลวงปู่ทวดเนี่ยหลายพิมพ์มาก
ลายพิมพ์เยอะมาก
หลายพิมพ์มากจนศึกษาไปเรื่อยก็เช่าไปวันละสี่ห้าองค์สี่ห้าองค์
<laughs>
มาสักมาสักประมาณสองปี
อ่าประมาณสองปีได้
นะครับสองปีได้
แต่เก็บเงียบๆไหม
ช่วงแรกต้องเงียบหน่อย
เออ
ช่วงแรกต้องเงียบหน่อยแต่แต่เขาเขาเริ่มมีคนรู้เหมือนกันนะ
เอาง่ายๆนะ คือใครในในวงการอ่ะเขาลือกันส่วนตัวผมเองอ่ะผมก็อยู่แบบไม่ได้มีข่าวสารอะไรสักเท่าไหร่มีเหมือนกันอย่างเพื่อนอ่ะนิววัสแกป
อืมอืม
ก็มีเริ่มเก็บสะสมเริ่มมีราคาที่ขยับขึ้นพี่ต๊อดเก็บเอาว่าอย่างนี้กัน
ใช่ใช่ ใช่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 
ราคาก็เลยเริ่มขยับก็เป็นเป็นตอนนั้น
ตอนตอนนั้นมันมีอยู่เยอะละ
ตอนนั้นมีแล้ว
พอเยอะแล้วค่อยเปิดตัวได้
ผมอ่ะถามพี่บอกพี่ผมได้บัวข้างมายี่สิบองค์ผมกะว่าเออเดี๋ยวซื้อมาเดี๋ยวแบ่งให้อ๋อผมมีพันองค์แล้วอ๋อเรียบร้อยเลย
<laughs> อืม พันพันองค์เนี่ยของของหลวงปู่ดูเนี่ยทั้งหมดข้อดีคือพระหลวงปู่ดูเนี่ยพิมพ์มีหลายพิมพ์นะครับแล้วก็พอเราเริ่มศึกษาเนี่ยเราก็เก็บไปเรื่อยจนไม่รู้ตัวจนมารู้ตัวอีกทีเออต้องคัดออกบ้างแล้วนะ
อ่า ครับ ก็เลยเอาออกไปทำบุญ
ก็เอาออกไปทำบุญนะผมว่าผมออกไปทำบุญกับวัดสแกเนี่ยน่าจะมีสองสามล้านละ
อืมก็ที่เอาพระไปประมูลแล้วก็เอารายได้เข้าวัดนี่นะครับซึ่งเป็นใครอยากติดตามตรงนี้สามารถติดตามจากเฟซพี่ต๊อดได้เลยเพราะว่ามีการแชร์กันเกิดขึ้นบ่อยกันอยู่แล้วนะครับผม
ใช่ครับประมูลแล้วก็รายได้เข้าวัด ครับ อืมก็หลังหลังจากนั้นก็เลยทีนี้ก็เลยคัดเรียกเรียกว่ามีโอกาสได้คัดพระของหลวงปู่ดูที่เป็นพิมพ์พิเศษเนี่ยน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพระที่เป็นหน้าหน้าทั่วไปเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้คัดเป็นสิบองค์
อืมเพื่อกัดเก็บไว้เพื่อเก็บในสภาพที่สวยเพราะว่าพี่ต๊อดต้องสุดอย่างที่เราบอกสุด
แล้วก็มีปล่อยออกไปบ้างครับ <laughs> ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
แต่ว่าเอาจริงๆคือคนเล่นพระอยากเก็บพระสวยอยู่แล้วแหละถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสแล้วก็เก็บพระสวย
โดยเฉพาะพระของหลวงปู่ดูเนี่ยราคาไม่ได้สูงมาก
ใช่ยังยังเช่าเก็บได้เยอะ
พอพอเราอ่าเราเช่าเก็บได้เยอะแล้วพอปล่อยออกเนี่ยต้องต้องบอกว่าพระหลวงปู่ดูเนี่ยหมุนเวียนเร็วหมุนเวียนเร็ว
ด้วยด้วยความที่ว่า คือเบสของเขาเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาเป็นราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็คือมีการขึ้นมาแล้วแล้วก็มีโอเคคือคือขึ้นตาม
เออใช่ใช่ ก็เท่าเท่าเท่าที่ถามกลุ่มที่สะสมหลวงปู่ดู่อยู่นะกับรุ่นพี่เขาบอกว่ามีช่วงที่ราคาสูงมากๆเนี่ยก็เป็นช่วงที่ก่อนน้ำท่วม
กฎของการตลาดอยู่แล้ว ใช่ก็
แล้วก็ราคาก็ลงมาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ก็เหลือ
ตอนที่ผมเข้าพอดี
ตอนที่เข้าพอดี
อ่า ก็เลยถือว่าเป็นเป็นเป็นช่วงที่ดี แล้วพอเข้ามาได้สักพักก็ขึ้นกลับไป
ก็ขึ้นอีกถามว่าพี่ต๊อดไม่ได้มองถึงเรื่องว่าเป็นการลงทุนหรอกเพราะว่าเป็นอาจจะเป็นพอร์ตเล็กๆแต่ว่าผมมองว่าเป็นเรื่องคุณค่าทางจิตใจ
อืม
อยากให้นักสะสมคนที่นิยมสะสมพระเครื่องบางทีพระดีก็ไม่จำเป็นต้องแพง
ใช่ใช่ใช่อย่างอย่างอย่างรุ่นอย่างหลวงปู่ดู่ที่ผมห้อยเนี่ยก็เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดที่หายากแต่ว่าราคาก็
อันนี้อันนี้ผมพูดถูกไหม
สามสี่หมื่น
อืมก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องพระแพงผมถามว่าบางที
คือไม่ไม่ อย่างอย่างที่บอกเคยได้ห้อยสมเด็จวัดระฆังแล้วก็มีความรู้สึกเป็นกังวลมาก
ไปไหนก็ต้องกลัว
เดี๋ยวพระกระแทกเดี๋ยวบินเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ก็เลยมีความรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเราบูชาพระที่เราใส่แล้วสบายใจ
อืม
โดยเฉพาะเป็นคนที่ออกกำลังกายนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ข้างนอกแล้วก็มีค่อนข้างเยอะ
อาจจะถ้า
ถ้ามีงงมีเหงื่อเนี่ยก็ก็
ก็มีโอกาสแตกหัก
ก็มีโอกาสที่จะทำให้พระชำรุดได้
อืมปกติสวดมนต์อยู่แล้วไหมถ้า
สวดครับโดยเฉพาะของหลวงปู่ดู่เนี่ยก็ก็สวด
ก็เอาง่ายๆบทจากพระมหาจักรพรรดิ
พระมหาจักรพรรดิ
ผมถามจริงว่าถ้าปกติแล้วคนในระดับเลเวลอย่างพี่ต๊อดเนี่ยเจอปัญหาชีวิตในชีวิตบ้างไหมในการทำงานเอ่ยหรือ
ทุกคนมี <laughs> ทุกคนมีปัญหาหมดครับ แล้วผมผมต้องบอกว่าปัญหาเราจะมองปัญหาไม่เท่ากันแต่ถามว่าทุกคนมีปัญหาหมดแล้วก็ทุกคนอาจจะบอกว่าต้นทุนสูงกว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อืม อืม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 
นะผมบอกว่าต้นทุนยิ่งสูงปัญหายิ่งสูง
ปัญหาก็ยิ่งเยอะตาม
ปัญหาก็ยิ่งเยอะแล้วก็ขนาดของปัญหา
มันก็จะใหญ่กว่า
มันอาจจะเป็นปัญหาเดียวกันนี่แหละแต่ขนาดของปัญหามันจะใหญ่กว่า
อ่า มันใหญ่กว่า
อย่างการบริหารเนี่ยเราอยู่ในบริษัทที่ดูแลคนเป็นหมื่นคนแบบนี้ฉะนั้นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่บางคนทำร้านอาหารมีลูกน้อง สามสี่ คน
อืม
ปวดหัวกับลูกน้องก็เราก็ต้อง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 โดนเยอะกว่า
เข้าใจ อันนี้ก็อันนี้เป็นสเกลที่ใหญ่กว่า ซึ่งวันนี้อยากจะพูดแทรกในแนวธุรกิจไปด้วยว่าคนอื่นเขามองมาอย่างพี่ต๊อดไม่ได้ไปคุยไปพบปะอะไรกับใครง่ายๆอยู่แล้วที่จะได้เจอเพราะว่างานแกเยอะมากเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราเราได้มีโอกาสมาถาม
ครับ นี่เรานัดกันเป็นอาทิตย์นะกว่าจะได้
ใช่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 เราจะนัดเป็นกันอาทิตย์เหมือนกันยังไงพี่ก็ต้องมีหลวงปู่ทวดแน่นอนหนึ่งองค์ แล้วนอกเหนือจากหลวงปู่ดู่ตอนนี้เริ่มไป
โอ้โหตอนนี้ไป
ตอนนี้ทุกทุกสายแล้ว
ต้องต้องว่าพอพอกลับมา บูชาใหม่เนี่ย ผมว่า Facebook เนี่ยเป็นสิ่งที่
ทำให้เราเห็น
ที่ทำให้เราเห็นของได้เยอะเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไปตู้พระถึงไปพันทิปถึงอะไรเนี่ยพระไม่ได้เข้าบ่อยขนาดนี้
ทำให้เราเสียตังค์เยอะขึ้น <laughs> อืมอืมอืม
นะครับบางทีไปได้รู้จักผู้ใหญ่หลายๆท่านอยู่แล้วนะครับก็พอดี
ครับ
ตอนที่ผมมาทำงานที่บุญรอดเนี่ยอยู่ฝั่งโฆษณาแล้วก็ดีลอยู่กับทางฝั่งกันตนาเยอะ
อืม
นะครับฝั่งกันตนาก็พี่ตะก็พาไปแนะนำแถวท่าพระจันทร์ทั้งหมด
อืม อืม
ป๋าเปิดรู้จักกันเกือบทั้งหมดแล้วก็ขอดูพระเขาด้วยความตอนนั้นยังเด็กอยู่ขอดูขอยืมห้อย
อืมอืมอืม
<laughs> ขอเลยไปเรื่อยแต่ตอนนั้นก็อย่างที่บอกว่าพอเรายังเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยเงินกงเงินเก็บมันก็ไม่ได้มีอะไรที่เยอะแยะขนาดนั้นเราไม่ได้เห็นพระไม่ได้ศึกษาได้ง่ายขนาดนั้นสมัยก่อนเนี่ยต้องไปซื้อหนังสืออ่านเดี๋ยวนี้
อืมอืม ด้วยยุคนั้น
search Google เอาเราอยากรู้พระองค์ไหนก็ไป search ดูประวัติ
ก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อความที่อยากจะบอกว่าอย่างน้อยเช่าพระก็ดูจากพระเป็นหลักด้วย ได้การได้ศึกษาด้วยว่าทำยังไงนู่นนี่นั่น ผมเชื่อว่าวันนี้พี่ต๊อดในระยะเวลา ยี่สิบ ปี ซึ่งจริงๆนานกว่าผมอยู่แล้ว แต่ไม่ได้อยู่ทุกวัน วันนี้ได้เข้ามาเริ่มศึกษาจริงๆ
ใช่
บอกได้เลยว่าตอนนี้เป็นคนที่เอาง่ายๆวัดสแกผมเชื่อว่าก็ทุกพิมพ์อ่ะคงได้ผ่านมือมาหมดแล้ว
ก็ผมผมมองว่าผมมีความรู้สึกว่าผมผูกพันกับวัดสแกมาก
แทบแทบจะทุกพิมพ์ อืม
แล้วพระหลายๆองค์ที่ผมได้มาเนี่ยก็เป็นของคนใกล้ชิดหรือคนที่อยู่ในบริเวณวัดเนี่ย
อ่า
นะครับแต่ว่าผมมีความรู้สึกเหมือนได้รับหน้าที่มาดูแลวัตถุมงคลให้ให้หลวงปู่ดูแล้วก็
แต่แต่ก็พูดแล้วขนลุกว่ะเออจริง
แล้วก็วันหนึ่งผมว่าผมได้ไปดูได้ได้ให้วัดไปหนึ่งองค์ซึ่งเป็นเป็นรุ่นที่หายากมากอยู่แล้วนะครับก็ได้ให้เป็นเป็นการศึกษาร่วมกัน
อืม อืม
เก็บกลับเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เพราะว่าองค์นั้นเนี่ยผมมีอยู่สององค์แล้วก็ที่พิพิธภัณฑ์ยังไม่มี
เป็นพิมพ์อะไรพอบอกได้ไหมฮะ อ่า ไม่เป็นไร คุณก็ไปดูเอาในพิพิธภัณฑ์แล้วกัน
<laughs> อ่า
ตรงนั้น
น่าเป็นบอกเนื้อว่านมหาเมฆแล้วกันก็เป็น
อ่าเรื่องว่านมหาเมฆ ผมเห็นพี่ตอนนะ จากที่ดูจากใน Facebook มี อ่า ไอ้ไข่วัดเจดีย์
ครับ
ก็มีประสบการณ์กับตัวไหม
ห้อยแล้วรู้สึกสบายใจไม่เคยผมเป็นคนห้อยพระแล้วไม่ค่อยได้ขอถ้าถ้าถามว่าขออะไรก็ขอให้คุ้มครองทุกเช้าก่อนนอนสวดมนต์ก็สวดมนต์ก่อนนอน
อืม เช้าเย็นมาสวดมนต์ อืมอืม อืม
นะครับแล้วก็พอตื่นเช้ามาก็นะโมตัสสะแค่นั้นเอง
อืม
ก่อนก่อนจะห้อยพระบูชาอาราธนา
ก่อนอาราธนา ซึ่งจริงๆบางทีคนมีตังค์มาก อาจจะไม่ได้แขวนพระที่ราคาสูงมากก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้อยู่ที่จิตใจแล้วว่าเรานับถืออะไรจริงๆ อยากให้เกิดจากตรงนั้นก่อน
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งพระหลวงปู่ดูเนี่ยแปลกมากคือพระธาตุเสด็จเยอะบางองค์เนี่ยผมเอาไปไว้ในห้องพระทั้งตัวผมเองทั้งภรรยาแล้วก็ใครเข้าไปอยู่บ่ายบ้านผมเนี่ยก็จะไหว้พระยกมือไหว้แล้วก็ผมก็ไปสวดมนต์บ้างแต่ไม่ได้เยอะ
เราก็เคย อืม
ผมเก็บไว้อยู่สองสามองค์ที่ที่วางไว้บนหิ้งเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมถ่ายรูปไว้พระธาตุขึ้นเพิ่ม
อ่า อ่า
อย่างอย่างอย่างที่บูมบอกเมื่อกี้ว่าพระถูกพระแพงมันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของคน
จริงๆ
บูชา
จริงๆ ผมคนหนึ่งที่สัมผัสได้ก็คือ หนึ่ง จิตเรานับถือจริง เคารพจริง
อืมอย่างน้อยผมว่าเราเราเติมสติปัญญาสมาธิให้ตัวเรา
อ่าจริง
ผมว่าทุกครั้งก่อนเราออกจากบ้านเนี่ยเพราะผมไม่ไม่ได้ใส่ไม่ไม่ได้ห้อยพระนอนก็ก็จะแขวนไว้ที่ตรงหัวเตียงแล้วก็ทุกวัน <laughs> ผมจะบอกจะมองว่าตารางวันนี้ทำอะไรต้องไปไหน
อืม
และคิดว่าห้อยพระบูชาพระองค์ไหนจะทำให้วันนี้สะดวกปลอดโปร่งคล่องตัวมากที่สุด
แสดงว่าขับรถก็วันหนึ่งตีแบตหรือว่าวันนั้นที่มีแบบเป็นสเก็ต
เออ ใช่ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นงานงานเป็นหลักงานเป็นหลัก
วันนี้ไปประชุมงานก็อีกแบบหนึ่ง อ่า ก็จะหยิบ องค์ที่รู้สึกว่าตัวเองก็จะรู้เป็นความสบายใจว่าวันนี้เราแขวนเนี้ยเราโอเคดีกว่าว่ะ
เป็นความสบายใจของเราด้วยมันเป็นความสบายใจแล้วแล้วพอเวลาจะทำอะไรเนี่ยผมว่าเป็นการเติมพลังภายในตัวแล้วมีความรู้สึกว่าเรามั่นใจ
แต่จริงๆเรื่องเรื่องตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องจริงที่ต้องทำถึงจะเห็น
เราเรามั่นใจเพิ่มขึ้น
ถ้าไม่ทำก็ไม่เห็นถามว่าต่อให้คุณมีพระดีแค่ไหน แต่คุณเป็นคนชั่วคนเลวคุณก็ไม่ได้เห็นธรรมะอยู่ดี <coughs> เพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าสำคัญ แล้วก็ฝากเพื่อนๆ ผมเชื่อว่าคลิปเนี้ยหลายๆคนได้ดู
ผมผมว่าอย่างอย่างยกตัวอย่างกันผมเป็นคนแข่งรถเนี่ยหนึ่งการแข่งรถทุกคนบอกว่าเสี่ยงมากก็เป็นกีฬาที่เสี่ยงเป็นกีฬาที่เสี่ยงแต่ถามว่าถ้าเราอยู่ในวงการรถจริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่า
มัน safe
safety มันเยอะมาก
safety มันเยอะมาก
นะครับฉะนั้นมันมันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงแต่ถามว่าความเร็วขนาดนั้นมันเสี่ยงไหมเสี่ยง
อืม
แต่ถ้าแข่งบนถนนเนี่ยเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
นะครับจะใส่จะบูชาจะห้อยพระกี่องค์
หลวงพ่อโดดลงไปแล้วแปดสิบ
ไม่ไม่ช่วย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 
แปดสิบหลวงพ่อไปแล้วครับผม
และที่สำคัญจะพระมูลค่าเท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่ก็คือเมื่อเมื่อมีความเสี่ยงสูง
อืม
โอกาสที่เราจะพลาดหรือโอกาสที่เราจะประสบอุบัติเหตุหรือไม่เป็นเป็นไปตามที่เราต้องการเนี่ยก็มีสูงฉะนั้นถ้าเกิดเราบูชาพระแล้วก็คิดว่าท่านคุ้มครองแต่เราดูแลตัวเราเองด้วยก็ผมว่าดีทั้งสองฝั่ง
ใช่ ผมเชื่อว่าทุกคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม
ดีทั้งสองฝั่ง
หรือว่าสิ่งที่จะเกิดความประมาทได้ ถ้าเรามีสติเลือกที่จะเดินด้วยสติไปแล้วเนี่ยโอกาสเกิดมันก็น้อยเหมือนเราปิดประตู
ใช่ใช่ใช่เรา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 ปิดประตูความเสี่ยง
เหมือนเราปิดประตูให้มัน ใช่ผมผมเชื่อว่าแสดงว่าวันนี้ผมพอมองภาพออกว่าพี่ต๊อดเวลาทำธุรกิจพี่ต๊อดก็จะมองในภาพกว้าง แล้วก็ดูอ๋อโอเคตรงนี้ตรงไหนมีความเสี่ยงอะไรที่มันเป็นความประมาทที่มันจะทำให้เกิดสิ่งที่ผลส่งผลลบก็อาจจะปิดตรงนั้นไป
อย่างอย่างอย่างวันไหนต้องไปเจรจาก็จะเน้นพระที่พุทธคุณทางด้านเมตตาแล้วก็เจรจาเป็นหลัก
ซึ่งดำเนินด้วยสติ เมตตา อืมอืม
อย่างเงี้ยผมผมว่า ของพวกนี้ผมว่าเราเราไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์หลายๆคนสมัยก่อนสมัยนี้ก็ยังมีนะผมว่าที่เอาไป
ไปยิงไปเลย
เอาไปลองยิงกำพระเอามีดแทงตัวเองอะไรก็สุดแล้วแต่ผมว่ามันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผมว่าในในความเชื่อของผมเนี่ย
อืมอืม
เราเราทำอะไรที่เราสบายใจ
อืม
นะครับแล้วเราทำอะไรที่เรารู้ว่า ไม่ต้องไปทดลอง
อ่าถูกต้อง
ไม่อย่างอย่างหนึ่งคือไม่ต้องไปทดลองเพราะไม่มีใครตอบได้หรอกนะครับมันเป็นความเชื่อของผู้สร้างเป็นความเชื่อของลูกศิษย์เป็นความเชื่อของผู้บูชา
ถูกต้อง
แต่ตราบใดที่เรามีของดีไม่ต้องอวดไม่ต้องโชว์ไม่ต้อง
ก็จริง
กูเหนียวกูเก่งกูเจ๋งกูแน่ผมว่าเราเราพระส่วนใหญ่ผมจะเป็นเมตตา
อืม
นะครับผมผมว่า
จริงแต่ทุกวันนี้เราเมตตา
ครอบจักรวาลเนี่ยสิ่งที่ครอบจักรวาลคือเป็นที่รักของทุกคน
ด้วยแล้วก็มันต้องเกิดกับตัวเราด้วย ผมเชื่อว่า
อืม
ต่อให้แขวนพระเมตตาแต่เราไม่เคยเมตตาให้เขาเลยไม่เคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรทุกอย่างให้เขาเลย
อ่าจริงจริง อืม
ตรงนี้สิ่งพวกนี้จะไม่เกิดได้คือจริงๆคือธรรมะธรรมะจะเกิดจากตัวเราอยู่ธรรมชาติเนี่ยแหละรอบตัวเราทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมด นี่คือเรื่องจริง
ใช่ใช่
ผมเชื่อว่าสายบุญ
แล้วก็คติ คติคติคำสอนของผมว่าพระเกจิ หรือพระปัจจุบันหรือพระหนังสือพระหรือพระไตรปิฎกทุกอย่างเนี่ยมีคติมีคำสอน
อือฮึ
บางอย่างเราเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจ เพราะเราไม่เอามาปรับหรือว่าเอามาตั้งโจทย์กับชีวิตเรา
ครับ
คือคือหลาย ๆ อย่างเราอ่านไปเป็นเป็นเป็นศัพท์ของธรรมะเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นคำสอนเฉยๆแต่ถ้าเกิดคำสอนเหล่านั้นเนี่ยเราไม่นำมาใช้หรือไม่นำมาลองปฏิบัติกับชีวิตจริงเนี่ยเราจะไม่เข้าใจเราจะไม่เข้าใจ
เรื่องนี้จริงๆอ่ะผมอ่ะเคยอยากสื่อแต่ผมมาพูดออกมาไม่ถูก
อืม
ที่พี่พี่ต๊อดบอกว่าเราเอามาเทียบปรับกับชีวิตเราอะที่บอกว่าเอาคำสอนมาเทียบปรับกับชีวิตเราสมมติเวลาเจอปัญหาเรื่องนี้เฮ้ยเราจะแก้ยังไงเรามีสติเราไล่ก่อนเลยว่ามันเกิดเพราะอะไรไล่ทีละ step step step
ใช่
เนี่ยผมอ่ะ
คือคือผม
อยากจะสื่อจริงๆนะแต่วันนี้มันแปลกดีที่มันได้มานั่งพูด
ผมว่าอย่างอย่างชัดเจนที่สุดของของคนทำธุรกิจหรือคนที่เรียกว่ามองข้างหลังมากกว่ามองข้างหน้าเนี่ย
อืม
เหมือนเหมือนที่คำสอนของทุกคนทุกสายเรากลับไปแก้อดีตไม่ได้เราเรียนรู้กับอดีตทุกคนก็เข้าใจถามว่าเป็นประโยคที่ง่ายมากเลยเข้าใจแต่ถามว่าแล้วพอเอามาปฏิบัติจริงทำได้หรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องนึง
อืม
เอาง่ายๆถ้าเกิดเราเราจะต้องเดินไปข้างหน้าเนี่ยหรือเราจะต้องวิ่งเนี่ยวิ่งไปหันหลังไปวิ่งไปหันหลังไปคุณจะวิ่งได้เร็ว
มันถูก ถูก
ไม่เร็ว
ถูกต้อง
โอกาสล้มมีด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหันมาข้างหน้าไม่รู้เจออะไรด้วยซ้ำ
ถูกต้อง อืม
ฉะนั้นบางครั้งเราเราเรียนรู้คำว่าเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาคือจำให้ได้ว่าที่ผ่านมาเราเดินมาทางไหนวันหนึ่งจะต้องเดินกลับกลับให้ถูกทาง
อืม
วันหนึ่งถ้าหันหลังมาแล้วไม่เจอใครจะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนแต่ไม่ใช่วิ่งไปหันไปก็คือเป็นคนห่วงหรือพะวงข้างหลังแต่จะมองไปข้างหน้าอย่างเดียวก็ไม่ได้คำสอนก็คือทุกอย่างคือเดินทางสายกลางแต่แต่การเดินทางสายกลางเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เดินไปข้างหน้า
อืม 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 เข้าใจ
เดินบนความเหมาะสมด้วยสติและปัญญาที่เรามี
ถูกผมเชื่อว่าคลิปเนี้ยหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้แนวคิดนี้ไปแต่ส่วนตัวผมเองก็สื่อสารออกมาไม่ถูกวันนี้ได้มาคุยพี่ต๊อดก็ได้ตรงเนี้ยกลับมาว่าเออเฮ้ยมันมันมันเป็นแบบเวเดียวกันเว้ยต่อให้จะสเกลใหญ่สเกลเล็กหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้สนละ
อืม ผมว่าอย่างอืมมันมันไม่เกี่ยวหรอกผมว่า
ไม่ได้เกี่ยวละ มันเกี่ยวแค่ว่าการใช้ชีวิตหรือเอามาใช้ได้จริงอ่ะมันถึงประมาณตรงไหนมากกว่า
อืม
ตรงนั้นมากกว่าซึ่งถามว่าเรื่องความสุขผมเชื่อว่าทุกคนเรียนรู้สัมผัสได้กับความสุขแต่ว่าละอยู่มีความทุกข์เนี่ยบางคนอยู่กับทุกข์ไม่เป็น
จริงจริง
บางคนจัดการกับปัญหาความทุกข์ไม่เป็นซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องที่
จริง ผมผมก็เป็นผมก็เป็นผมผมว่าทุกคนเป็นหมดทุกคนเคยพลาดทุกคนเคยล้มนะครับแล้วทุกคนเคยจมปลักอยู่กับสิ่งที่ที่ดึงตัวเราเอง
อืม
ไม่ให้เดินไม่ให้ลุกขึ้นมาไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าผมว่า
ครับ
อืม ทุกคนมีประสบการณ์หมด อย่าใช้คำว่าสอนเลยผม ผมใช้คำว่าแนะนำ
อืม
ให้กลับไปมองเรื่องราว ผมบอก ผมบอกกลับไปมองเรื่องราว นั่นหมายถึงว่า ใน ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย หรือคำสอนของหลวงพ่อหลวงปู่ทั้งหลายแหล่เนี่ย บางครั้งเรา เราจะอธิบายหรือไปคำนวณคิดคำนวณหรือไปเข้าใจ
อืม
อุปมาอุปไมยผิดในทิศทาง คนเรามองข้างหลังได้
อืม
ไม่ใช่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดเราหันไปมองข้างหลังเราจะเดินข้างหน้าได้ยังไง แต่มันก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่เราหันไปมองข้างหลัง ยกตัวอย่างให้หน่อยสิเวลาตอนที่ผมล้ม ตอนที่ผมมีปัญหา ผมใช้วิธีไหนในการแก้ไขปัญหา ผมพูดไปคุณก็เอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณ
จริง
ฉะนั้นไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยพลาด ไม่มีใครหรอกไม่เคยผิด
อืม
ฉะนั้นเราลองกลับมาคิดในตัวเราว่าวันนั้นที่เราทำผิด เราทำพลาดเพราะอะไร และอะไรที่ดึงเราขึ้นมา
อ่าถูกต้อง
พอเราเริ่มเข้าใจตัวเราเอง มันคือการพิจารณาตัวเราเองมากกว่า
ใช่ สุดท้ายอยู่ที่การพิจารณา
คือเราอาจจะฟังคำแนะนำจากคนอื่นได้ แต่สุดท้ายมันก็ต้องมาเทียบเคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา
เอาง่ายๆธรรมะที่ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หลวงพ่อหรืออะไรต่างๆที่มีคำสอนของพระพุทธเจ้าเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยก็ตามผมเชื่อว่าก็สอนให้ตัวเองและรู้จักกับตัวเองและเอาไปใช้กับตัวเองให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด
ก็ก็
ในทุกๆสถานะทุกๆสถานการณ์
การการนั่งสมาธิการปฏิบัติธรรมก็คือการพิจารณาและเข้าใจในตัวเอง
พี่ต๊อดต้องเรียนกรรมฐานอยู่แล้วถ้าพูดอย่างนี้
อยู่แล้ว เคยไปครับ ไม่ ไม่ ไม่ถึงกับขั้นเรียนดีกว่า
แต่ว่าจริงๆเริ่มกับที่ตัวเองจะมากจะน้อยก็อยู่ที่เรา
แล้วก็ทำได้บ้าง ทำไม่ได้บ้าง อย่าง อย่างผมไปปฏิบัติธรรมเนี่ย
ครับ
หลายๆคนถามว่าไปปฏิบัติธรรมได้อะไร
อืม
คนที่ไม่เคยไป ส่วนคนที่เคยไปก็บอกปฏิบัติธรรมต้องทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ เหมือนทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ
เหมือนเก็บเหมือนเอาง่ายๆเหมือน
เหมือนสะสม
เหมือนสะสมอะ
อ่า
ของพวกนี้เหมือนสะสม
ของผมไม่เหมือนคนอื่น ของผมเคยไปปฏิบัติธรรมสองครั้ง ของหลวงพ่อจรัญ
ครับ
นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นปฏิบัติที่เป็นคอร์สที่ที่เขาจัดขึ้นมา
อืมอืม
ต้องบอกว่าครั้งแรกที่ไปกับครั้งที่สองที่ไปเหมือนกันทรมานมาก ทุกคนบอกอ่าอันนี้แปลว่าไปไม่ถึงแล้ว ผมบอกผมไม่รู้ว่าถึงกับไม่ถึงคืออะไร
มันต่างไงอืม
ผมว่าผมถึงในสิ่งที่ผมไป ผมได้เห็นตัวเองว่าการที่เรามาปฏิบัติธรรม เพราะเรามีความเชื่อทางด้านศาสนา เราอยากที่จะเรียนรู้ ในส่วนที่เราเรียนรู้
การไปปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าจริงๆต้องละกับทางโลกทุกอย่าง
เราเรียนรู้ แค่ แค่เดินจงกรมนั่งสมาธิทั้งวันเนี่ย กับคนที่ทำงานทั้งวันเนี่ย ผมว่ากว่าจะดึงจิตกลับมาอยู่กับตัวเราเองได้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายละ
อืม
แล้วก็เข่าขวาผมหัก สามท่อนตอน
อืม
ตอนสมัยเรียนก็เล่นกีฬา การที่นั่งสมาธิอยู่นิ่งๆเนี่ย สิ่งที่ทรมานที่สุด สามไปครั้งแรกผมไปสามวัน ครั้งที่สองไปเจ็ดวัน ไม่ได้เยอะ สิ่งหนึ่งที่ผมได้ไม่ได้เหมือนคนอื่น แล้วก็ผมว่าคล้ายๆกับตอนเย็นของพระทำวัดเย็นคือไปปลงอาบัติ ผมเหมือนผมมาล้างบาป ศาสนาพุทธสอนทำบุญกับบาปแยกกัน เหมือนมาชดใช้กรรม
อ่าฮะ
ที่เราทำไม่ดีที่เราทำบาปให้น้อยลง
ครับ
แล้วเรามาชดใช้กรรมให้น้อยลง น่าจะเป็นทางออกที่ดีของผม
มันก็ต้อง ดีที่สุด
น่าจะเป็นทางออกที่ดีของผม
อ่า
นั่นหมายถึงว่าถ้าออกจากศูนย์ปฏิบัติธรรมไปแล้วเนี่ย ผมทำตัวให้แย่น้อยที่สุด
จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบนี้อีก
จะได้ไม่ต้องมา
รู้สึกทรมาน
ชดใช้กรรมใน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 ชาติปัจจุบันเนี่ย
อืมอืม
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี
ซึ่งตรงนี้บอกได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยมี ลักษณะของจิตเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะบางคนจิตคนที่ไม่ได้สูง คือไม่ได้ปฏิบัติธรรมหรือว่ามีภาวะจิตที่แบบคิดลบนู่นนี่นั่น มองแต่แง่ลบอะไรต่างๆก็จะได้แบบนั้นนะครับแต่ถ้าคนที่คิดบวกมองแต่แง่บวกก็จะได้แต่ในทิศทางที่บวก
ผมก็เกือบนะทางถาม <laughs> อย่างอย่างที่บอกว่าวันแรกเนี่ยโหแล้วตื่นตีสี่ตีห้าปฏิบัติธรรมแต่เช้า
อ่าทรมาน
วันแรกเนี่ยเกือบไปแล้วกลับบ้านแล้ว <laughs> เกือบไป เกือบกลับบ้านแล้วก็คือแบบเฮ้ย แต่แต่มีความรู้สึกว่าเราเราควรที่จะดูด้วยความตั้งใจเราอ่ะอย่างน้อยเนี่ยอยู่แค่วันเดียวเนี่ยไม่รู้หรอกว่าได้อะไร
อืม
แล้วก็กลับไปก็คงเสียดายผมบวชมาละ ฉะนั้นการไปปฏิบัติธรรมบวชเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในจีวรเนี่ยอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ย
อืม หรือว่าเยอะกว่า
เหมือนมีพลังพิเศษที่ทำให้เรามีความทนมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นเยอะกว่าการใส่ชุดขาวธรรมดาไปไปปฏิบัติธรรมเนี่ย
อืม
ฉะนั้น ด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นเนี่ย
อืม
การอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยผมผมว่า มีพลังพิเศษออกมาที่ทำให้เรา อยู่ในพุทธศาสนาศึกษาทำวัดเช้าวัดเย็นแล้วก็จิตสงบจิตนิ่งเนี่ยผมผมว่าผ้าเหลืองช่วยได้เยอะมากก็เหมือนเหมือนที่เขาบอกว่าการใส่ผ้าเหลืองก็เป็นเหมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็การที่ไปไหนมาไหนเนี่ยคนเลื่อมใสคนยกมือไหว้ไม่ใช่เป็นเพราะตัวเราแต่เป็นเพราะผ้าเหลือง
อืม ซึ่งจริงๆวันนี้เราก็ได้อีกข้อคิดหนึ่งว่าการทำบุญไม่ได้เดินเข้าวัดอย่างเดียวแล้วจะได้บุญมีทางอื่นเริ่มกับตัวเราก็ได้
จริงๆอย่างอย่างที่เขาบอกว่าแค่เคารพบูชาพ่อแม่พระอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ก็ได้บุญละ
อืม
แล้วก็มีคำสอนของของหลายท่านเหมือนกันที่บอกว่าการที่เราทำบุญแต่เราไม่มีจิตที่เป็นกุศลก็ไม่ได้บุญ
อืม
ส่วนคนที่ไม่ต้องอยู่ทำบุญไม่ได้ใช้เงินไม่ต้องอะไรเลยแต่ว่าอนุโมทนาจิต ร่วมทำบุญด้วยจิตอันเป็นกุศลเนี่ยก็ได้บุญมากกว่าคนที่ทำบุญโดยที่ไม่ได้มีความตั้งใจ ฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าสำหรับผมเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่จำนวน
อืม
ไม่ได้ได้อยู่ที่ครั้ง
ครับ
แต่การทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยขอให้จิตบริสุทธิ์และจิตเป็นกุศล
ก็จริง
และน้อมที่จะรับในสิ่งที่ที่เราปรารถนา
จริงๆวันนี้เข้ามาอยากจะคุยเรื่องพระเครื่องไปเรื่องธรรมะซึ่งดีมากต้องบอกตรงว่าดีมาก
จริงๆพระเครื่องก็ผมก็ห้อย พระที่ห้อยนี้ก็พ่อให้มาหลวงพ่อปานเนี่ยก็ต้องบอกว่า ผมเคยห้อยครุฑแต่มีความรู้สึกว่าครุฑเป็นสัตว์ที่สูงเราไม่ไม่ไม่ค่อย
อืม
ใส่แล้วไม่ค่อยสบายใจแต่พอมาห้อยพิมพ์ขี่ครุฑของหลวงพ่อปานเนี่ยทำให้ผมนิ่งมีสมาธิ
ครับ นะครับ
อ่าเนี่ยเอาให้เอาให้ดูก็ได้อ่า
อ่าให้ดูก็ได้นี่น่าเป็นไงดูพระในคอวันนี้ ขออนุญาตส่องเลยนะครับพี่
อ่า
โอ้ครุฑใหญ่ องค์นี้อยู่ในคอ
เนี่ย
เหรียญพ่อการ
พี่ไข่พี่ไข่พี่ไข่
อ่าแล้วก็พี่ไข่ วัดเจดีย์เนื้อทองคำอืมขุดใหญ่
เนี่ยแต่อย่างของหลวงปู่ดู่องค์เนี้ยผมไม่ไม่ไม่เคยทราบเลยด้วยซ้ำว่ามีพิมพ์ที่
ครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จักนะ
อ่าเป็นพิมพ์ที่คล้าย ของวัดช้างให้
องค์นี้ทำเป็นหลวงปู่ทวด
แล้วดูมวลสารดูเนื้อเนี่ยเหมือนวัดช้างให้มากแต่ดูดูเนื้อเนี่ยผมว่า ใกล้เคียงมาก
อืม
แล้วผมคาดว่าองค์นี้แหละเป็นองค์ที่ผมได้รับหรือหรือได้นึกได้ฝันถึงได้ระลึกถึงในสิ่งที่หลวงปู่ดูบอก
อืม อันนี้คือความเชื่อของพี่ต๊อดเขานะครับ
เป็นความเชื่อของผมนะแล้วก็พระหลวงหลวงปู่ทวดท่านก็ทำ
ใช่ ครับ ก็เหรียญเปิดโลกไงฮะ ไปตามเก็บกันดูนะครับ ก่อนแพงกว่านี้ครับ ทุกวันนี้ก็แพงแล้ว
เหรียญเหรียญเปิดโลกตอนนี้แหละครับ
เปิดโลก
ล่าสุดผม
แดงๆเท่าไหร่พี่
ได้ข่าวว่าทะลุแสนนะครับ
ทองแดงนะ
ทองแดง ทองแดงทองแดง
พระบูชาหลวงปู่ดู
มูลค่าก็เป็นส่วนหนึ่งผมว่าหลายๆคนต้องบอกว่าหลายคนบูชาพระเพื่อให้คุ้มครองนะครับแล้วก็สะสมก็มีแต่ถามว่าการสะสมพระผมผมก็ยังเชื่อว่าถ้าเราเดือดร้อนขัดสนแล้วจำเป็นต้องเอาพระ
ครับ
ของพ่อของแม่ มาออกผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ได้เสียหาย
การรับเช่าพระของผมเนี่ยก็เจอบุคคลมากมายหลายประเภท บางคนไม่ได้เดือดร้อนแต่เอาทรัพย์สินที่เป็นพระเครื่องมาจัดการให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด
ใช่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 
เพราะบางคนลูกหลานบางกลุ่มหรือบางคนเขาไม่ได้มีความสนใจหรือว่าโอเคพอแล้วกับพระชุดเนี้ย สามสี่องค์พอแล้วที่เหลือเอาออกมาแบ่งเช่า ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดี และได้จัดการทรัพย์สินที่มีให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดย่อมดีกว่า
ใช่เพราะเพราะหลายๆคนบอกโอ้ย
ขายพระ
ขายพระหากินก็ก็ก็ถ้าทำให้ชีวิตของผู้ที่ออกบูชาดีขึ้นดีกว่าไปเป็นขโมยขโจรอะอย่างแรก
อันนี้ถูกต้อง
นะครับ
นี่เรื่องจริง
อย่างน้อยก็ไปต่อทุนชีวิตได้ในขณะเดียวกันก็เห็นหลายๆคนนะครับที่สะสมพระมามอบให้วัดนำไปออกบูชาไปซื้อที่สงฆ์คือไปทำอะไรที่เกิดประโยชน์กับ
ครับ
กับชุมชนเกิดประโยชน์กับ
ส่วนตัวก็เจอบ่อย เจอบ่อย
พุทธศาสนาผมว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำไป
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็การที่เนี่ยอย่างพระของของผมเนี่ยคุณพ่อให้มาถ้าวันหนึ่งผมออกบูชา โดยการที่เราเอาเงินเหล่านี้เอาสิ่งเหล่านี้ไปทำให้เกิดประโยชน์อะ
เอา เงินไปทำบุญ ไปต่อยอดสิ่งดีๆ
คนที่ได้บุญคือผมว่าคุณพ่อด้วย
ถูก
นะครับเพราะว่าจริงๆไม่อยากให้ยึดติดแต่กับมูลค่าแล้วก็มีการแลกเปลี่ยน
เพราะจริงๆเรื่อง
อันนั้นก็
อีกส่วนหนึ่ง
เชิงพาณิชย์ก็เป็นก็ก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งในอาชีพการเป็นหนึ่งในอาชีพที่สุจริตที่ไม่ไม่ไม่ได้เสียหายอะไร
เป็นเชิงอีกอีกส่วนหนึ่ง ถูกต้อง
แต่สำหรับคนที่อย่างอย่างผมเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ซื้อขาย
ปกติไม่ได้ซื้อขายอยู่แล้ว
คืออ่า เป็นบูชากับสะสมฉะนั้นผมก็เชื่อว่าถ้าวันหนึ่งอย่างที่ผมบูชามาเนี่ยบางองค์ปล่อยแพงหน่อยแต่เงินเข้าวัดบางองค์ปล่อยถูกเพราะว่าอยากให้คนได้ไปบูชาได้เลื่อมใสศรัทธาในหลวงปู่ดูนะผมว่า เป็นกุศโลบายทางพุทธศาสนาทั้งสิ้นแล้วก็ไม่
จริง วันนี้พี่ต๊อดมีโอกาสได้มาทำ
ไม่ไม่ได้มีอะไรถูกไม่ได้มีอะไรผิด
ลองติดตามกันดูเผื่อเผื่อใครมีโปรเจกต์ที่อยากจะร่วมทำบุญกับพี่ต๊อดก็มีอีกหลายๆวาระผมเชื่อเพราะก็เคยเห็นมาหลายครั้งแล้วว่าบางทีมีการเอาพระมาไลฟ์สดอ่าเอาเงินเข้าวัดวัดต่างๆบ้างตรงนี้ก็สามารถมาร่วมบุญกันได้อย่างอื่นถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยววันนี้พี่ต๊อดพาชมหิ้งพระด้านหลังสักนิดนึงก็ได้ครับ
ครับผม อืม อ๋อได้ได้
นี่มาลาเบียงมาพี่นี่พระบูชาที่บ้านนี้มีองค์นึงนะ
ก็โซนนี้เป็นโซนหลวงปู่ดู่ทั้งหมดนะครับ
อ่าโซนนี้เป็นหลวงปู่ดู่ทั้งหมด
เพราะว่าข้างหลังก็จะเป็น แต่ละอิริยาบถต่างๆของหลวงปู่ดู่
อิริยาบถต่างๆครับ
นะครับก็เป็นพระบูชาทั้งสิ้น
ครับ
ส่วน
ส่วนองค์กลาง
ตรงนี้เป็นเป็นองค์เป็นพระประธาน
มาลาเบียงหรือเปล่าหรือพานพระศรีไม่แน่ใจต้องเข้าไปดูหน้าตักน่าจะเป็น เก้าจุดเก้า นิ้ว
แล้วก็จะมี
ปิดทอง ไอองค์นี้รัตนะไหม
พปล
อ๋อมีพระไม่
สองคนใหญ่จะเป็นคนให้มากกว่า
อืมนี่พปลหนังไก่
อืม
นะพปลหนังไก่ วัดบวรนิเวศนะครับ โอเค ตาพี่ต๊อดขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมีโอกาสค่อยว่ากัน
ได้โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้มีอะไรคุยกันนะครับ
ยังไงวันนี้นะครับหวังว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับก็จะมีสาระความรู้ดีๆนะครับแล้วก็เป็นแนวคิดแลกเปลี่ยนกันระหว่างผมกับพี่ต๊อดปิตินะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาที่ตึกสิงห์นะครับที่สิงห์เทรดดิ้งตรงนี้นะครับยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมมีไอเดียแล้วว่าตอนนี้อยากจะไปสัมภาษณ์กับบุคคลสำคัญอีกหลายๆท่านนะครับในวงการพระเครื่องเดี๋ยวมีโอกาสรับชมกันต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ